สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญ ความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่รับฟังวิทยุเสียงอิสลามเสียงสันติทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเราได้มา ฟังเรื่องราวศาสนา โดยเฉพาะเป็นการ เน้นย้ำ เตือนกัน นะเพราะว่าหนึ่งในการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการฟังเรื่องศาสนานี่แหละ บางคนบอกว่าอาจารย์ต้อง ซิกรุลลอฮ์โดยการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอย่างเดียวเลยหรือเปล่า เยอะแยะพี่น้องมีวิธีการในการรำลึกถึงอัลลอฮ์หนึ่งในนั้นคือการฟังเรื่องราวศาสนา ใช่ไหมเพราะว่าอีหม่านมันเพิ่มใครฟังศาสนาแล้วอีหม่านลดบ้างพี่นะ คือแต่ไปฟังศาสนาแล้วโมโหมาเลยแค้นมาเลยเนี่ยผมงง มีแต่ฟังศาสนาแล้วใจเย็นใช่ไหม ฟังศาสนาใจเย็นใจสงบ มีความสุข รู้สึกว่าเราเนี่ย ต้องทำความดีกันเยอะๆเป็นการกระตุ้นให้ทำความดีแล้วก็ปรามกันในสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายต่างๆโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยพี่น้องครับ ก็ต้องยอมรับว่าความชั่วเนี่ย แม่มันกราดเกลื่อนมันเห็นกันแบบโจงครึ่ม เมื่อก่อนที่เคยอยู่กันใต้ดินเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่กันแม่ริมข้างทาง ใช่ไหม น้ำท่อมเอ่ยกัญชงกัญชาเอ่ย <laughs> เดี๋ยวนี้ วันก่อนฉันไปเข้าร้านสะดวกซื้อตั้งโต๊ะเลย ขายกัญชาอยู่ข้างหน้า เนี่ยตรงข้ามกับร้านสะดวกซื้อเลย ในร้านสะดวกซื้อเองก็มีน้ำ <laughs> ผสม ตรงนี้พี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับต้องบอกก่อนนะ มุสลิมเราเนี่ย แน่นอนนะครับกฎหมายของ ประเทศไทยที่เรา เป็นพลเมืองอยู่เนี่ยเราก็จะต้องปฏิบัติตามอยู่แล้ว เพราะเป็นหน้าที่พลเมือง อันมุสลิมุอะลาชูรูติฮิมคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยต้องปฏิบัติตาม กฎเกณฑ์เงื่อนไข ในแต่ละพื้นที่ที่ได้กำหนดเอาไว้ เราไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร เขาบอกให้แลกบัตร เราบอกแม่แผ่นดินของอัลลอฮ์ <laughs> ฉันจะไปทางไหนฉันจะเข้าไงก็ได้มันก็ไม่ใช่พี่น้องกฎระเบียบเขามี เราไป ส่งลูกไปเข้าโรงเรียนโรงเรียนเขามีเครื่องแบบ ให้แต่งแบบนี้แบบนี้ ทำไมล่ะมันไม่ปกปิดเอารอดเหรอฉันก็แต่งตามใจบอกเอาแต่งตามใจก็ไม่ต้องเรียนหนังสือแกก็ไปเรียนอยู่บ้าน ถ้าเข้ามาในโรงเรียนนี้แล้วก็ต้องแต่งกายตามกฎระเบียบของโรงเรียนที่ไม่ได้ขัดกับหลักการศาสนา เห็นไหม ขับรถก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจร เนี่ยมุสลิมเนี่ยพี่น้องดังนั้นเวลาไปอยู่ที่ไหนไม่สร้างความเดือดร้อนเพราะจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ สังคมนั้นวางเอาไว้ ถามว่ากฎเกณฑ์ที่ออกมาเนี่ยเพื่ออะไร กฎจราจรเนี่ยค่อยออกมาเพื่ออะไรพี่น้องป้องกันอุบัติเหตุเลยดิ ถูกไหมล่ะ แล้วก็ขับรถอย่างปลอดภัยและให้เป็นระเบียบ ตรงไหนจอดได้ตรงไหนจอดไม่ได้เราที่ห้ามจอดไปจอดก็เรียบร้อยพี่น้อง ขวางการเขาเรียกว่า ไปขวางทางสัญจรก็เป็นบาปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนบีเนี่ยบอกคนไปเจอ หนามไปเจอ อะไรขวางทางอยู่เนี่ย แล้วเกรงว่าคนอื่นเขาจะได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเขาเก็บออกเนี่ย ได้เข้าสวรรค์นอนเอกเนกอยู่ในสวรรค์เพราะไปเก็บ อันตรายไปเอาอันตรายออกจากหนทางกลัวว่าคนอื่นเขาจะมาเตะมาได้รับอันตราย ขับรถอยู่มีเห็นของตกอยู่กลางถนนเราจอดพี่น้อง ไปเอาของออกมาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาเร็วๆเขาอาจจะชนได้ เนี่ยได้บุญ นะ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ การ ที่เราเนี่ย ฟังเรื่องศาสนา นะแน่นอนนะครับก็จะทำให้หัวใจของเรามีความสงบนะ วันนี้ก็คุยกันต่อนะถึง เรื่องของ อายุ บางคนอายุยืน นะแต่ ในทางกลับกัน อายุยืนก็จริงแต่ปรากฏว่าไม่ค่อยทำความดี ความชั่วเป็นนิจศีลอันนี้อายุยืนแล้วไม่ดี อีกแบบหนึ่ง อายุยืนเหมือนกันเลย แต่อายุยิ่งยืนเนี่ยผลบุญยิ่งเยอะ ยิ่งทำความดียิ่งบริจาค ยิ่งช่วยเหลือสังคมอัลฮัมดุลิลละห์ อันนี้แหละคือบุคคลที่มีความประเสริฐณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คราวนี้พี่น้องผม ขอย้อนเรื่อง เก่านิดนึงเพราะว่าตอนที่แล้วเนี่ยยังไม่จบเรื่องของการ หมดอะไรตายอยากตายไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยนบีบอกอย่าทำนะเพราะว่ามันเป็นมักโร ต้องให้กำลังใจอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ อยากตายเพราะว่าต้องประสบกับอะไร ความทุกข์ยากต่างๆอย่าลืมว่าบททดสอบที่อัลลอฮ์ส่งมาเนี่ยมันคือความดีงามถ้าหากว่าเราผ่านมันไปและอดทน อยู่ในหนทางของศาสนา สาเหตุของการห้ามภาวนาหรืออยากตายเนี่ย ก็คือจากหะดีษของอุมมุลฟัด ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เข้ามาหาอับบาสซึ่งกำลังป่วยหนักเลย และท่านอับบาสเองก็รู้สึกว่าอยากจะตายแล้วเพราะว่าแม่ไออาการเจ็บป่วยของท่านเนี่ย มันรุมเร้าและมันก็ทรมานเหลือเกิน ท่านจึงกล่าวแก่ เขา ก็คือนบีบอกกับลุงนะบอกว่าโอ้อับบาส ลุงของรอซูลเอ๋ย โปรดอย่าได้ภาวนาถึงความตายเลย หากท่านเป็นคนดี ท่านก็จะได้รับความดีเพิ่มขึ้น คือในตอนที่เราป่วยเนี่ยพี่น้องนะ อัลลอฮ์ลดบาปเนาะ แล้วก็อัลลอฮ์จะยกระดับเพิ่มพูนความดีในความอดทนสาเหตุที่เราได้บุญเพราะอะไรเพราะเราอดทนไง ต่อบททดสอบ ถ้าเราไปอยากตายตีโพยตีพายบุญนู่นบุญนี่ ผลบุญก็จะไม่ได้ได้ไม่พอจะพาบาปมาด้วย คราวนี้นบีก็บอกว่า ถ้าหากว่าท่านเป็นคนดีเนี่ยท่านก็จะมีความดีเพิ่มขึ้น และมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่าน และถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่มีความผิดอัลลอฮ์ก็จะ ท่านก็จะถูกประวิงเอาไว้ หมายความว่าอัลลอฮ์ก็จะลดบาป ประวิงเอาไว้ก็คือยังไม่ให้ตายไง เพื่อที่จะให้บาปเนี่ยมันร่วงหลุดไปเรื่อยๆ และอีกมุมหนึ่งก็คือท่านจะได้มีโอกาสในการ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ คนที่ตายแบบกระทันหันเนี่ยพี่น้องเขาคือเขาไม่ได้มีโอกาส แต่คนที่นอนเจ็บป่วยอยู่บนเตียงเนี่ยโอกาสในการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เนี่ยเปิดสำหรับเขา แน่นอนว่าถ้าหากว่าเขาเป็นคนถ้าเขาว่ากลับใจสำนึกผิดเตาบะตัว ขออภัยโทษ มันก็เป็นการดีสำหรับเขา ฉะนั้นอย่าได้ภาวนาถึงความตายอยากตายหมดอะไรตายอยากไม่อยากอยู่แล้วอย่าเป็นแบบนั้นเลยนบี ได้บอกเอาไว้กับลุงของท่าน หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดนะครับ ส่วนในอีกกรณีที่เกรงว่าหากอยู่ไปชีวิตในบั้นปลายเนี่ย มันอาจจะล่อแหลม หรืออาจจะมีโอกาสหลงผิด ในศาสนาอย่างแน่นอนเนี่ยก็อนุญาตให้ภาวนาถึงความตายได้ โดยที่ไม่มักโรห์ไม่น่าเกลียด บอกไปแล้วเนาะในรูปแบบของน่าเกลียดหรือมักโรห์เนี่ยก็คือกรณีที่อะไร ไม่อยากเจอบททดสอบหรือรับไม่ไหวกับบททดสอบที่อัลลอฮ์ส่งมาให้เช่นความจนอันตรายเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะในนั้นน่ะมีรูปแบบที่ถูกจดจำมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำคำขอพรของท่านที่กล่าวว่า อันนี้เป็นดูอาของท่านนบี อัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะ ฟิอลิลคอยรอต ข้าแต่อัลลอฮ์ แท้จริงข้าพเจ้าเนี่ยขอต่อพระองค์ท่าน ให้ ทำดี วะตอรอกะมุนกะรอต และก็ให้ทิ้งละทิ้งจากความชั่ว วะฮุบบัลมาซากีนและให้หัวใจของฉันเนี่ย มีความเอ็นดูต่อคนที่ยากจน บางคนพี่น้องเหม็นคนจนมีมันไส้คนจน ดูถูกคนจนอันนี้ถือว่าตรงกันข้ามเลยนะนบีขอว่าเวลาที่เราเห็นคนจนให้เรารู้สึกสงสารเขา เอ็นดูเขา ถ้ามีความสามารถก็สามารถจะช่วยเหลือเขาได้นบีเนี่ยพี่น้องอยู่กับ คนจนเป็นส่วนใหญ่นบีจะอยู่กับคนจนเป็นส่วนใหญ่นบีอยู่ ให้กำลังใจลูบหัวเด็กกำพร้าเนี่ยคนอ่อนแอทั้งนั้นน่ะ ท่านนบีนะให้ความเมตตาให้ความเอ็นดูต่อ หญิงม่ายครับ วะฮุบบุลมาซากีนให้มีความเอ็นดูความ รักต่อคนที่มีความยากจน วะอัน ตัฆฟิรลีวะตัรฮัมนี และคาใดที่พระองค์ท่านปรารถนา ไม่ใช่ ขอให้พระองค์เนี่ย ทรงอภัยให้แก่ข้าพเจ้า วะตัรฮัมนีแล้วก็ขอให้เมตตาข้าพเจ้าด้วย วะอิซาอารัตตฟิตนะตันฟีเกามี และคราใดที่ พระองค์ท่านปรารถนา ความหลงผิด ในหมู่ ชนของข้าพเจ้า ฟะตะวัฟฟะนีกอยรมัฟตูน ขอพระองค์ทรงให้ข้าพเจ้าตายโดยไม่หลงทางด้วยเถิด วะอัสอะลุกะฮุบบะกะวะฮุบบะ มัซ ยุฮิบบุกะฮุบบะอามัลินวะยักรบุอิลาฮุบบิก ขอ ต่อพระองค์ให้รักพระองค์ขอต่อพระองค์ให้รักพระองค์ รักผู้ที่รักพระองค์ หมายถึงคนที่รักอัลลอฮ์ คนที่รักอัลลอฮ์เนี่ยเราก็ขอให้เราเนี่ยมีคนเป็นคนที่รักคนที่รักอัลลอฮ์พูดยังไงรักคนดี คนชั่วเนี่ย ขอดุอาให้อัลลอฮ์กับเนื้อกับตัวแต่ไปแหมกลมเกลียวเหลือเกินบางคนบอกเนี่ย มันไม่ใช่ไงพี่น้อง คนติดยาเราก็จะไปกลมเกลียวอยู่กับเขาแหมสหายของฉัน ถามว่านบีเนี่ย คนที่อยู่รอบข้างนบีเนี่ยคนแบบไหนคนดีทั้งนั้น ซอฮาบะห์นบีใช่ไหม นั้นเราเนี่ยพี่น้องถ้าคนรอบข้างเราเนี่ย อัลลอฮ์ อีหลุยฉุยแฉะหมด แสดงว่าเราก็ไม่เบานะ <laughs> จะไปบอกว่าเราดีได้ไงพี่น้องนี่ข้างๆนี่ก็เนี่ยดูดมา ไอ้นี่เล่นกัญชา ไอ้ข้างหน้าดมกาว <laughs> ข้างหลังนี่เสือผู้หญิงเลยซีนาไปทั่ว เหลือไหมเราจะไปอยู่ไหนเนี่ยหาสู่เราเจอไหม ลำบากนะ ดังนั้นเนี่ยต้องขอดุอาให้เราเนี่ยมีเพื่อนบ้านที่ดี มีเพื่อนที่ดี และเป็นคนที่รักคนที่รักอัลลอฮ์ เราเนี่ยรักอัลลอฮ์ และรักคนที่เขารักอัลลอฮ์ด้วยคนที่ดีด้วย วะฮุบบุอามัลินยุกรริบุอิลาฮุบบิ และรักการงานที่จะทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดอัลลอฮ์พูดง่ายๆก็คือ รักในการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆที่เป็นอิบาดะห์ที่ดีงามที่ถูกตอบรับ รักละหมาดรักถือศีลอดรักที่จะบริจาค รักที่จะอ่านอัลกุรอาน หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามติรมีซีนี่เขาก็ ถอดประโยคนึงที่บอกว่า วะอิซาอารัดตะฟิตนะตันถ้าหากว่าฉันเนี่ยจะต้องพบเจอกับความวุ่นวายโดยเฉพาะกลุ่มชนของฉันแล้ว นะก็ขอให้ฉันเนี่ยตายไปในสภาพที่ไม่หลงผิด และในหนังสืออัลมุวัตตะ ของอิหม่ามมาลิกนะมีหะดีษหนึ่งที่รายงานโดย อุมัร มีอยู่ว่า อัลลอฮุมมะ กะบุรัต ซินนี วะดะอุฟัต กาวะตี ข้าแต่อัลลอฮ์ อายุของข้าพเจ้าเนี่ยมากแล้ว กำลังวังชาของข้าพเจ้าก็อ่อนแอลงแล้วตามปกตินะพี่น้องคนที่สวอายุเยอะๆเนี่ยกำลังมันก็ไม่เหมือนกับตอนที่ยังเป็นหนุ่มอยู่ อย่าไปดูนักบอลดูสิ โอ้โหตอน20เนี่ยแม่ระดับ ยิงเป็นเข้า พออายุ40แล้วเนี่ยส่งบอลมาไม่มีแรงเตะเลย กำลังมันหมดวิ่งไม่ไหว นะยิ่ง อายุมากอะความ เขาเรียกอะไรนะ กำลังวังชาความแข็งแรงของร่างกายก็จะ เสื่อมถอยลงไป นะคือไม่มีใครเนี่ยเอาชนะสังขารตัวเองได้นะพี่น้องนะ ต่อให้ออกกำลังกายขนาดไหนเนี่ย พอถึงเวลาที่อายุมันมากเนี่ยมันก็จะ ร่วงโรยลงไปตาม ตามสมรรถภาพของร่างกาย นะมันก็จะบอกว่า อะไรนะสูงสุดคืนสู่สามัญ ใช่ไหม คือตอนเป็นเด็กก็อ่อนแอเลย แล้วก็เจริญวัยไปจนกระทั่งถึงวัยฉกรรจ์ วัยหนุ่มวัยสาวหลังจากมันสุดแล้วเนี่ยพี่น้องมันก็จะ ค่อยๆถอยลงมาถอยลงมา บางคนก็บอกว่าเมื่อก่อนเดินสี่เท้าก็คือคานมาเดินสองเท้าหลังๆมาเหลือสามเท้าก็คือเป็นตรงมีไม้เท้าพยุงละ นะ ตอนเด็กๆใส่เพมเพิร์ส ผ้าอ้อม พอโตมาพอแก่ชรามาก็ต้องใส่ผ้าอ้อมมันก็เพราะ อึอะไรก็ไม่รู้ตัวเลยเห็นไหมกลับไปเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่ง เรื่องเอาแต่ใจก็เหมือนกันนะคนที่ดูแลสวเนี่ยต้องสอบัตเยอะๆนะครับเพราะบางทีก็จะอารมณ์ก็จะเหมือนเด็กนิดหนึ่งเอาแต่ใจ ฟะกบิตนีอิลัยกะฆอยรมุฎอยะวะลา มุฟัรริติน ดังนั้นขอพระองค์ได้โปรดให้ข้าพเจ้าไปยังพระองค์โดยที่ไม่ต้องอยู่ โดยที่ไม่ต้องอยู่โดยเปล่าประโยชน์หรือเป็นส่วนเกิน นะ คือ ก็ตามอาจารย์นั่นแหละพี่น้องนะ ตามอาจารย์ คราวนี้ในความประเสริฐของการมีอายุยาวเนี่ย หนึ่งในนั้นก็คือต้องมีการงานที่ดีด้วย ดังมีรายงานจากอับดุลเราะห์มานบินอบีบักเราะห์ จากบิดาของเขาได้เล่าว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยมาถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามว่า มนุษย์ประเภทไหนที่ประเสริฐที่สุด นะนบีก็ตอบว่า มนุษย์ที่อายุยืนนะ คนที่อายุยืน และวะฮะซุนะอามาลูฮูและการงานก็ดีด้วย ส่วนมนุษย์ประเภทไหนที่แย่ที่สุดเลวที่สุดก็คือคนอายุยืนเหมือนกัน แต่ ผลงานหรือตาช่างความชั่วก็เพิ่มตามไปด้วย นะนั้นตรงนี้ให้เราทราบว่าอายุยืนเนี่ยถือว่า มีทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้อายุของเราเนี่ย ในการใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์มากเพียงใดหรือใช้ในการ แสวงหาความ ใกล้ชิดต่อ อะไรต่อศัตรูของอัลลอฮ์เช่นทำตามนับสูตัวเองทำตามชัยฏอนมันก็ กลายเป็นบุคคลที่อายุยืนก็จริงแต่ ผลงานแย่ผลงานยิ่งชั่วช้านะครับตอนนี้ก็จากตรงนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่
ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม